โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะจี
อะไรแวบๆอะไรอะไร เฮ้ย อะไรแวบๆนะ
โอ้ยทุกคน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
คนสวย ตัวจิตเดียีว
ตัวจ ด
และพบกับน้องเนยค่ะ
โอ้โห
ฉลาม
อุ้ยน้องเนยจะจดชื่อแล้วนะทุกคน
พยูนเนยมาบอกว่าพยูนเนย
พยุนเนย โอ้ยมัมน้องโกรธแล้วโอเคโอเคน้องเนยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เนยอูดอูด หมูเนย
โอ้โหหมูป่า
หมูป่าเนย
หมูป่าเนย
ปลาทู
โอ้ยทุกคน
โดนจดชื่อแน่
อุ้ยน้องเนยอย่าเพิ่งโมโหอย่าเพิ่งโมโหลูก
เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เอา
ช้างน้ำเนย
ช้างน้ำเนย
โอ้
โอ้ย
เนยเนยแมมมอส
เนยแมงมอส อันนี้น้องเนยยืนนี่น้องเนยโมโหหรือเปล่าลูก
โมโหแล้วนะ
โมโหเหรอ เจ้าหญิงใช่ไหม
หรือว่า สตรีขี่ช้าง
โอ้โห ตีขี่ช้างน้องเนย
อ๋อน้องเนยเป็นนะ
น้องเนยเป็นนางสาวไทย นางเจ้าหญิงเนย
หรือว่าจะเป็นสายลับหรือเปล่า
เป็น สายลับจากบ้านเล็กหรือเปล่า
<laughs> หรือจะเป็นสายลับหรือเปล่า
น้องเนยผอม น้องเนยตอนผอมอาจจะใช่ทุกคนแต่ถ้าน้องเนยตอนนี้อาจจะยัง โอ้ยคนสวย
อ่ะทุกคน
เอาน้องเนย
อุ้ยน้องเนย
ขอไฟ
เอาล่ะทุกคนต่อไปเราจะมาทำการขาย
เติมรองพื้นด่วนลูกเติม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  เติมแล้วนะคะพอจะขาวไหมคะทุกคน
เอาล่ะ เอาล่ะทุกคนต่อไปเราจะไปทำการขายแบบใหม่แบบสับกันดีกว่าน้องเนย เอาไหมลูกไหวไหมลูก อ่ะโอเค เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์รักไหมทุกคน
น่ารักพุงเต่งเหมือนน้องเนยเลยค่ะ ตุ๊กตาไข่ลานตะกร้าไหนคะ
น้องเนยจดแล้วลูกจดแล้วจดแล้ว
น้องเนยใส่ไซส์อะไรคะลูก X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  L
โอ้โหไซส์ C บวกเหรอไซส์ Z เลยเหรอลูก
จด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 
ตัว S ใช่ไหมลูกลานอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมลูก
ไหนไข่ลานไข่ลาน อุ้ย ไข่ลานนี้ไวมาก
ไออีกสักรอบหนึ่งได้ไหมลูก
เออ ลานแตก
โอ้โหลานแตกน้องเนย
เกลียวหวาน สงสัยน้ำมันชุ่มไปหน่อยค่ะน้ำมันเนย
เอาล่ะทุกคนสามารถเลือกในตะกร้า